ครับนี่ก็คือ วิดีโอเพิ่มเติมนะครับจากตอนที่แล้วนะครับที่เรื่องดินไปนะครับ นี่ผมก็ตัดออกไป ถ้ามันยาวนะครับมันยาวเกินนะครับก็จะมา เพิ่มเติมนะครับวิดีโอนี้ก็จะมาเพิ่มเติมนะครับ ครับทีนี้ <coughs> ผมอยากจะมาพูดอีกอย่างนะครับนี่นะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ กับบ่อเลี้ยงปลา นะครับ บ่อเลี้ยงปลา บ่อเก็บน้ำหรือสระเก็บน้ำนะครับที่ขุดไว้สูงๆนะครับที่ ใครเก็บไว้เฉพาะ เก็บไว้ใช้น้ำการเกษตรที่สูงๆเนี้ยนะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับผมจะมาพูดนะครับ หนึ่งไอ้ที่มาเกี่ยวกับบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับ คือหนึ่งผมเอามาปรับสภาพน้ำนะครับปรับสภาพน้ำช่วงหน้าฝนเนี้ยนะครับน้ำจะเป็นสนิมคือน้ำเหลืองนะครับคือน้ำมันเหลือง น้ำเป็นสนิมนะครับนี่ก็ยังเห็นดอกบัวเลย อยากจะเก็บแล้วเก็บไม่ได้ <laughs> บังเอิญเป็นแผลนะครับไม่อยากจะให้โดนน้ำนะครับ ครับ ที่ เอามาเนี่ยนะครับมันจะเป็นน้ำน้ำเป็นสนิมนะครับช่วงฝนตกเนี้ยนะครับ และอีกอย่างที่ตรงเนี้ยนะครับของผมมันเป็นที่ร่มนะครับนั่นนี่ผมปลูกก็ไผ่เข้าไว้นี่นะครับ มันร่มอยู่ด้านทิศตะวันออกด้วยนะครับ ด้านทิศตะวันออกเลยนะครับ คือมาปรับสภาพน้ำ ช่วยปลานะครับ ให้ปลามีออกซิเจน ให้ เขามีออกซิเจนที่เพียงพอเขาจะได้ไม่ตายนะครับ ครับคือเขาจะได้ไม่ตายนะครับถ้า มันมีน้ำ เป็นสนิมมากน้ำเหลืองมากเนี่ยนะครับในออกซิเจนต่ำนะครับ เขาจะตายนะครับแล้วแล้วก็อีกอย่างเนี่ยช่วงฤดูหนาวเนี่ยถ้าหนาวจัดๆเนี่ยนะครับ ถ้าหนาวจัดๆเนี่ยนะครับเพราะว่าบ่อตรงนี้มันมีมันเป็นที่ร่มนะครับสำหรับของผมนี่เป็นที่ร่มนะครับ พอพอตกตอนกลางวันมาแดดไม่ส่องเนี่ยนะครับ น้ำเขาจะเย็นนะครับ ก็จะมาช่วยตรงนี้ช่วยปลานะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าที่เอามา หว่านช่วย ปรับสภาพน้ำให้ปลาเนี่ยนะครับก็พูดง่ายๆผมจะพูดให้เห็นภาพเลยนะครับ ก็เหมือนที่น้ำขุ่นๆเราเราเอาสารส้มไปแกว่งนะครับก็ก็ก็เหมือนอย่างนั้นนะครับมันจะได้ตกตะกอนไปเป็นอย่างนั้นน้ำจะได้ใสขึ้นนะครับ ไอ้คนที่ก่อนๆนี่ก็รู้นะครับแต่ถ้าเด็กสมัยใหม่นี่ก็คงจะไม่รู้ รู้ละคงไม่เคยเห็นละนะครับ ครับอันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ แล้วสำหรับไอ้ที่เป็นบ่อน้ำบ่อน้ำที่ใช้การเกษตรที่สูงๆที่ผมพูดเนี้ยนะครับ ที่ผมพูดให้ฟัง เกริ่นไว้ข้างต้นเนี้ยนะครับ คือหนึ่ง นะครับ เอาไปหว่านเลยนะครับไปหว่านเยอะๆเลยนะครับ จะช่วยให้เกิดขี้เลนนะครับจะช่วยให้เกิดขี้เลน การเก็บเก็บกักน้ำ ให้ได้อยู่ดีนะครับ เพราะเขาจะไป ปิด ที่ล่างนะครับปิดล่างมันจะเป็นขี้โคลนช่วยปิด หน้าดิน ชั้นล่างนะครับก็ทำให้ น้ำซึมลงข้างล่างน้อยหรือช้าลงนะครับ น้อยหรือช้าลงนะครับ แต่ว่า ตรงนั้นนะนะครับผมให้ไปไปใส่ไปเลยใส่ต้นไหนก็ได้ตอนดินแห้งดีที่สุดนะครับใส่ไปเยอะๆเลยนะครับก็ดู ก็ดูว่าสภาพพื้นที่ที่เรา ทำอยู่มัน มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ผมไปเห็นผมไปทำกับตามาแล้วนะครับสำหรับที่บ่อใหม่ๆเนี่ยนะครับขุดจะไม่ค่อยอยู่น้ำเนี่ย สองปีสามปีแล้วน้ำน้ำมันจะไม่ค่อยอยู่เนี่ยคือน้ำแห้งเลียวเนี่ยนะครับไปทำเลยนะครับทำตามนี้ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าว่าทำแล้วมันจะอยู่ได้ตลอดปีไหมนะครับมันอยู่ที่น้ำที่เก็บกักของน้ำของ ท่านผู้ชมด้วยนะครับว่ามันสูงขนาดไหนนะครับ ที่ท่านทำเข้าไว้มันสูงขนาดไหนนะครับ แต่มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งละนะครับก็คือว่า ห้าห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมให้ไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่คำว่ามันแห้งไปไหมมันก็แห้งนะครับเพราะมันก็ต้องซึมออกข้างนะครับ มันก็ต้องซึมออกไปตามข้างสระนะครับในเมื่ออากาศร้อนมันระเหยไปก็ตามอากาศมั่งนะครับมัน มันก็ระเหยไปตามอากาศมั่งนะครับก็เป็นของ ระบบธรรมชาติแต่เขาจะทำให้การ ซึมลงข้างล่างน้อยลงนะครับซึมลงข้างล่างน้อยลงนะครับ ครับแต่ว่าการที่มาหวานให้ออกช่วยออกซิเจนปลาเนี่ยนะครับ อย่าไปหวานเยอะนะครับ ที่ตรงเนี้ยของผมเนี่ยก็น่าจะประมาณสามสิบ ตารางวาประมาณนั้นนะครับผมก็หวานไปประมาณสองโลนะครับผมไม่ได้หวานเยอะนะครับ ถ้าหวานเยอะไปผมเกรงว่ามันจะเป็นอันตรายต่อหอยนะครับมันจะเป็นอันอันอันตรายต่อหอย นะครับผมมีหอยจุ๊บอยู่นะครับ เพราะตัวนี้มันจะไป ทำลายระบบหายใจเขาแล้วก็เป็น ไป โดนไป ทำให้ ตัวของเขาระคายเคืองนะครับตอนที่เขาออกมาหาอาหารกินนะครับ ผมไม่ได้ใส่เยอะนี่ ก็ แต่เฉพาะเป็นปลาเฉพาะปลาไม่เป็นไรนะครับถ้าถ้าไม่มีหอยนะครับเฉพาะปลาไม่เป็นไรนะครับ เฉพาะปลาไม่เป็นไรหวานเยอะเลยก็ได้นะครับก็ตามนั้นนะครับ นี่นะครับนี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือช่วย กันหอยทากได้นะครับกันหอยทากได้หรือฆ่าหอยทากได้นะครับ ฆ่าหอยทากได้นะครับ แต่ตรงนี้ ผมจะไม่เน้นให้ใช้นะครับถ้าท่านคุมระบบ น้ำไม่ได้นะครับถ้ามัน ถ้ามันไปเจอน้ำเข้านะครับ คุณภาพเขาจะลดลงนะครับ จะแทบจะไม่ได้ผลนะครับ จะไม่ได้ผลนี่ผมเพิ่ง ไม่ค่อยจะแนะนำให้มาใช้กับที่ โดนน้ำนะครับ จะไม่ใช่โดนน้ำส่วนมากนี่ นี่ผมมีกอตะไคร้อยู่นี่แต่บังเอิญมันเป็นตะไคร้หอมนะครับ เป็นตะไคร้หอมก็หอยก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับตะไคร้ พวกตะไคร้หอมเนี่ยแมลงก็ไม่ค่อยจะอยู่นะครับเพราะมันกลิ่นของเขานะครับ นี่คือข้อดีอีกอย่างนะครับ แต่ถ้าใครควบคุมน้ำได้ก็โอเคเลยนะครับโอเคเลย โอเคก็ใช้ได้นะครับใช้ได้กับ การกันหอยทากนะครับนี่ก็ผมมากัน ที่เพาะ กล้าผักที่ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ส่งไปแล้วนั้นนะครับผมก็เอามากันเข้าไว้นะครับ นี่ ข้อดีอีกอย่างคือใช้ได้นะครับ